สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะอัดหลายรอบมากนะคะ เพราะว่าอยู่ๆไอตัว Bandicam เนี่ยมันน่าจะมีปัญหากับจอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ มันดับไปค่ะเดี๋ยวเรานะคะ จะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม Scratch นะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะสอนให้ถอนโปรแกรมก่อนนะคะ โดยที่แอดเนี่ยแอดมินนะคะ จะใช้เป็น Windows นะคะ <laughs> ดูก่อนนะคะ Windows อะไร Windows 10 นะคะ ตอนนี้เราใช้ Windows 10 อยู่นะคะ เราก็เลยแบบเดี๋ยวจะถอนโปรแกรมออกนะคะ ก็คือเป็นโปรแกรม Scratch ก่อนนะคะ ในคลิปนี้ หลังจากถอนแล้ว เดี๋ยวเราก็มาติดตั้งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มถอนเลย วิธีการถอนก็ไม่ยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Windows อะไรนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย มันจะมีเหมือนกับตัว Search นะคะ ตัวค้นหา เราก็คลิกเลยนะคะ ถ้ามันเห็นเป็นแว่นขยายเนาะ แล้วเราก็หา Scratch หา Control Panel เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ให้เราหาคำว่าโปรแกรมนะคะ โปรแกรม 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 นี่ โปรแกรมตัวนี้ and feature ตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิกไปเลยเนาะ แล้วก็คลิกไปเลยนะคะ วันนี้เครื่องมันแปลกๆนะคะทุกคน คลิกไปนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีโปรแกรมอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะถอนโปรแกรมบางอย่างออกก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าโปรแกรมจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะถอนโปรแกรมนี้ก่อน Eon XR นะคะ ก็ถอนไม่ได้ repair <laughs> เดี๋ยวนะคะทุกคนเราจะมาดูก่อนว่าอะไรที่ถอนได้เนาะเราจะถอน Scratch ก่อนแล้วกันนะคะถอน Scratch นะคะ เห็นแล้วก็คลิกขวานะคะแล้วก็จะขึ้น uninstall อันนี้ก็ next นะคะ ถอนเลยนะคะ ปกติแล้วมันจะอยู่ที่หน้าจอนะคะทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราถอนแล้วนะ ถอนแล้วเรียบร้อยนะคะ ลองดูนะคะที่หน้าจอก็ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีแล้วเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราต้องการถอนโปรแกรมอื่นได้ไหม ถอนได้นะคะทุกคนถอนได้ แต่ว่าเราต้องรู้ว่าโปรแกรมที่เราจะถอนเนี่ยมันสำคัญอะไรยังไง นี่แอดจะถอนออกนะคะ โปรแกรมบางอัน แอดไม่ได้ใช้เลยก็เลยถอนออก เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหากับตัวอันนี้ บางอันก็คิดนานหน่อยนะคะ Microsoft Edge ตัวไหนที่เราไม่ใช้เราก็ถอนออก ไม่ต้องไว้นะคะ ถอนไปเลยนะคะ เครื่องเราจะได้ไม่ช้านะคะ ไม่งั้นเครื่องเราแบบเครื่องเราก็จะอืดได้นะ ถ้าเราไม่ถอนออก แต่อันไหนที่เราจำเป็นต้องใช้เราก็ไม่ต้องถอนนะคะ ตัวนี้เป็นโปรแกรมของเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรม MetaWord นะคะ 3 มิตินะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนเคยใช้หรือเปล่านะ อันนี้ก็คือถอนเสร็จแล้วนะคะแอดก็ close นะคะ ตอนนี้ถอนตัวนี้ด้วยนะคะ ถอนให้หมด <laughs> มาถอนแล้วก็คือ เชิงซี่มันต้องถอน remove ไหม ก็บอกว่าเวอร์ชัน remove หมดเลย ทุกคนจะถอนอันอื่นอีกก็ได้นะ แต่ว่าของตัวเองเนี่ยต้องดูด้วยนะว่าเราเนี่ยใช้งานหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็ถอนถอนถอนหมดนะคะ อันนี้ถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้จะเห็นว่า display ของเราเนี่ยมันจะขึ้นภาพพักหน้าจอบ่อยมากนะคะ จะไปดูหน่อยว่าทำไมมันถึงขึ้นภาพพักหน้าจอบ่อยมาก นะคะ ก็เป็น1วันแล้วกันนะคะ เปลี่ยนภาพทีหนึ่งตรงนี้ค่ะทุกคนมันบอกว่า Auto Slide Show นะคะ เมื่อแบตเตอรี่ ก็เกี่ยวกับแบตเตอรี่เรานะ ว่าเราไม่ต้องสไลด์ เราไม่ต้องสไลด์อะไรเลยนะคะ ประหยัดแบตเตอรี่เนาะทุกคนเนาะ แอดออกแนว dark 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 แล้วก็ง่ายๆเรียบร้อยนะคะ หรือว่าอันนี้ดี โอเค อันนี้ก็น่าจะไม่ดับแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตาม แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจนะคะ นี่ก็คือวิธีการถอนโปรแกรมนะคะ ไม่ใช่โปรแกรม Scratch อย่างเดียว เป็นโปรแกรมอีกหลายๆตัวนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ